โอเค สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับนะครับโค้ชยะสอนโปรแกรม อาสอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพนะ วันนี้กลับมาในหัวข้อของ อี พี ที่สี่นะครับ ในเรื่องของคอร์สออนไลน์ สองห้าหกสี่ ไอโอที คลองเมืองนะครับ วันนี้โค้ชจะมาพูดถึงนะครับ ตัวอุปกรณ์อีกตัวหนึ่งนะ ที่เราจะได้เรียนรู้กันก็คือตัว L D R นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่ทำงานนะครับ อาจจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวโฟกัสให้ดูก่อน อ่า เป็นตัวอุปกรณ์ที่ทำงาน อ่า ด้วยแสงนะครับ เมื่อ อ่า มีแสงเนี่ยจะทำงาน แต่ถ้าไม่มีแสงนะครับ เห็นไหมครับว่าหลอดไฟก็จะดับไปนะครับ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้นะครับ ตัวนี้กันว่าลักษณะของการต่อใช้งานแล้วก็ วิธีการอ่านค่านะครับ เพื่อนำไปใช้เนี่ยเราจะสามารถ ดูได้อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเรียนนะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูตัว วิธีการต่อวงจรก่อนเลยนะครับงั้น เดี๋ยวเราไปที่สไลด์ของการต่อวงจรนะครับ วันนี้เราจะ มีตัว แอล อี ดี นะครับ ตัว แอล อี ดี หนึ่งตัว ที่มาทำการแสดงสถานะนะครับว่า ตัวที่ เราได้ทำการต่อไปนะครับ LDR เนี่ย มันทำงานแล้วก็แสดงผลให้เราเห็น แล้วก็นะครับ ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่ได้เรียนในส่วนของการอ่านค่าแบบอนาล็อก อ่า การอ่านค่าแบบอนาล็อกก็คือ นะจะเป็นคลิป ที่แล้วนะครับ เรื่องของตัว วี อาร์ นะครับ ก็คือตัวต้านทานปรับค่าได้นะครับ ที่เป็น volume นะ อันนั้นโค้ชก็จะสอนให้ รู้วิธีการอ่านค่าจาก ค่าตัว R ขึ้นมาแสดงบนจอ LCD นะครับ ซึ่งในลักษณะของตัว V LDR ตัวนี้นะครับ มันจะคล้ายๆตัว วี อาร์ นะครับ ก็คือ เราจะต้องทำการ อ่านค่านะครับ มัน คือ L LDR มันก็คือตัว มีค่าความต้านทานเหมือนกับนะครับตัว วี อาร์ นะครับ แต่ว่า นะเมื่อ ตัว LDR เนี่ยถูกเขาเรียกว่า ลด แสงลงนะครับ หมายความว่าถ้าแสงเนี่ยเริ่มรีๆลงนะครับ ความมืดเริ่มเข้ามาเนี่ยค่าความต้านทานนะครับที่อยู่ภายใต้ตัว LDR เนี่ยจะลดลงเรื่อยๆ นะครับ จะลดลงเรื่อยๆ ลดลงไปจนถึง อ่า ลดลงไปจนถึง ศูนย์นะครับ ก็คือค่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณอยู่ในเลนส์ของโอห์ม นะ แต่ว่าในการทดลองนี้นะครับ ถ้าเราเอ่อมองค่าแล้วเนี่ย จะสังเกตเห็นว่า ตรงค่าของ ตัว LDR ที่เรานำมาใช้นะ โค้ชขอเปลี่ยนภาพนิดนึง จริงๆมัน สิบ เค นะครับ อ่า สิบ เค อ่า คือ ตัว LDR ที่เรามาใช้เนี่ยอยู่ประมาณที่ สิบ เค นะครับ ค่าที่อยู่ข้างในมัน นั้นถ้าเกิดว่าแสงเนี่ยน้อยลงเนี่ย มันก็จะทำการลด ลด ลดลงไปเรื่อยๆ จนนะครับ ค่าความต้านทานของมันเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ หรือเข้าใกล้ศูนย์นั่นเอง เพราะฉะนั้นวงจรมันก็จะตัด นะครับ การทำงานออกเหมือนตัดขาดวงจรนะครับ มองว่าเป็นเหมือนเราปิดสวิตช์นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะค่อยๆปิดด้วยค่าของแสงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดในลักษณะอย่างที่โค้ชแสดงให้เห็นตอนนี้ก็คือว่าถ้าเกิดโค้ชเริ่มเอามาบังเนี่ยเริ่มแสงเริ่มน้อยเห็นไหมครับ ไฟมันรู้สึกว่าไฟมันจะเริ่มหรี่ นะ แล้วก็ค่าความต้านทานเนี่ยมันก็จะเริ่มลดลงอ่า นี่นี่คือเอานิ้วปิดนะครับ ค่าความต้านทานมันจะลดลง เพราะฉะนั้นถ้ามันดับเลยเนี่ย ที่จริงนะครับ มันจะต้องมีค่าเป็นเอ่อศูนย์นะ แต่ว่าการที่จะให้มันดับเนี่ย มันต้องแบบว่าแบบมืดเลยนะ เมื่อกี้นิ้ว คือนิ้วไปปิดเนี่ย มันก็ยังเราจะเห็นว่ามันจะเหมือนว่ายังมีค่าความต้านทานอยู่นะครับ แต่ว่าจริงๆตัว แอล อี ดี เนี่ยมันตัดไปแล้วนะครับ อ่า มันตัดไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาผ้าปิดมัน เดี๋ยวเราจะเอาผ้าปิดมัน แต่ว่านะ ในตอนนี้เรามาต่อวงจรกันก่อนดีกว่านะ อ่ะทีนี้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่ได้เรียนตัว LCD ก็ให้กลับไปเรียนนะครับนะให้กลับไปเรียนก่อน โค้ชก็จะเรียงไว้ให้แล้วนะครับ คุณสามารถกลับไปเรียนตัวนี้ก่อน ไม่งั้นคุณจะเอาค่าขึ้นมาแสดงบนนี้คุณจะทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคุณกลับไปเรียน อี พี หนึ่ง นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัว LCD เนี่ยนะครับ แล้วก็นะ วี อาร์ ก็คือตัว วี อาร์ คุณก็ต้องเรียนมานะครับ หมายถึงว่าการอ่านค่าจาก Analog นะครับ ตรง เอ ศูนย์ นะ อันนี้เนี่ยใน part นี้แทบจะไม่ได้เพิ่มโค้ดใหม่เลยนะ โค้ดจะใช้ ตัว coding ของตัว วี อาร์ นำมาอธิบายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะไม่เขียนโค้ดใหม่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวิธีการต่อต่อยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะ เราจะเห็นว่านะครับในสไลด์เนี่ยตัวนี้นะครับจะมีไฟอยู่สีแดงนะครับ เป็นไฟ สามจุดสาม โวลต์นะครับ ซึ่ง สามจุดสาม โวลต์เนี่ยจะต่อมาที่ขานะ อ่ะ ในที่นี้นะโค้ดจะใช้ สามจุดสาม โวลต์ พอดีมันคนละฝั่งนะ โค้ดไปใช้ตัวล่างนะครับ ที่จริงได้เหมือนกัน อ่ะ ย้ายก็ได้นะครับ เอาให้มันเหมือนนะ สีแดง อันนี้สีแดงจะให้เป็นตัวไฟบวกนะครับ เป็นตัวไฟบวก เพราะนั้นถ้าตามรูปเลยนะ หันหัวให้ถูกทางนะครับ จะมีเขียนบอกอยู่ว่า สาม อ่า วี สาม นะครับ อ่า ก็คือ สาม โวลต์ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอยู่ข้างๆกันนะครับ จะเป็นกราว อ่า ตัวนี้จะเป็นกราว อ่า โค้ดเสียบสายสองเส้นก่อน ก็คือเป็นสายแดงเป็นบวก ดำเป็นลบ ก็คือเป็นกราวนั่นแหละนะครับ ทีนี้ในอีกด้านหนึ่ง อ่า ขอกลับด้าน โค้ดจะเอาตัวนี้ถอดออกก่อน อ่า ถอดออกก่อนนะ โค้ดจะเอาตัว เอ่อ แนะนำให้ดึงไฟออกก่อนนะครับ อ่า ดึงไฟออกก่อน อ่า พอเราได้สองสายนี้แล้วใช่ไหม แดงกับดำ ทีนี้คุณจะต้องเอานะ แดงเนี่ยเข้าด้านหนึ่ง อ่า แดงเข้าด้านหนึ่ง แล้วก็นะครับ ตัวสีดำนะครับ เข้าอีกด้านหนึ่ง อ่า ไม่ใช่โทษทีนะครับ ตัวสีดำเนี่ยจะต้องไปแตะที่ขา เอ่อ ของ แอล อี ดี นะครับ ถ้าตามรูปสีดำเนี่ยจะต้องไปแตะที่ขาตัว แอล อี ดี ซึ่งจะต้อง อ่า ต่ออยู่ที่ขาลบนะ ขาลบก็คือดู ดูไส้มันนะครับ อันนี้บอกหลายรอบแล้วนะครับ อ่า ไส้มันก็คือหัวที่มันใหญ่ก็คือขาลบนะครับ เพราะนั้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งขวามือ ถ้ามองตรงนี้ก็คืออันสั้น แต่ว่าอย่าไปจำสั้นนะ เวลาตัด ตัดขามันเท่ากันแล้วเราเดี๋ยวเรางงนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวอีกด้านหนึ่งจะไปต่อกับขา อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมองตามภาพก็คือเอาบวกนะครับ ไปเชื่อมกับขานี้นะ ขาของ เอ่อ LDR อีกขาหนึ่ง อันนี้คือบวกนะครับ แล้วก็ฝั่งลบเนี่ยเอานะครับ สายดำ อ่า สายดำคือขั้วลบของเรานะ ทีนี้จะมีอีกเส้นหนึ่งก็คือ เอ ศูนย์ นะครับ จะเห็นว่ามี เอ ศูนย์ ตัว เอ ศูนย์ เนี่ยจะมาจ้ำระหว่างขาตรง แอล อี ดี กับจุดขาที่เชื่อม อ่า ก็คือแถว แถวนี้นะครับ อ่า แถวเดียวกันกับแถวนี้ อ่า เดี๋ยวโค้ชจิ้มตรงนี้นะครับ ในในแถวด้านนี้คือ A B C เนี่ย ตัวนี้จะเชื่อมถึงกันนะครับ ส่วนตัวเลขฝั่งนี้จะเชื่อมไม่ถึงกันอ่าสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ อ่ะ ก็นะ อันนี้ก็คือต่อวงจรเสร็จแล้ว จะประมาณนี้นะครับ อ่ะหลังจากที่เราต่อแล้วเนี่ย เราก็ทำการ เสียบ ไฟนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์ของเรา อ่า ก็จะเห็นว่ามีไฟติดนะครับ มีไฟติด ถ้าเกิดลองเอานิ้วไปแตะดู อ่า มันก็จะเห็นไหมครับว่าไฟมันก็จะหรี่ลง ทีนี้เดี๋ยวนะครับ ในแลบที่แล้วเนี่ยโค้ชจะเปิดตัว โค้ดโค้ดตัวเดิมนะครับ คือโค้ดตัวเดิมนะครับ จากเดิมเนี่ย ตรงนี้มันเป็น volume นะครับ โค้ชจะเปลี่ยนเป็น LDR ซึ่งเปลี่ยนแค่ตัวปริ้นออกหน้าจอเฉยๆนะครับ ให้มันแสดงคำว่า LDR ตรงนี้นะครับ value นะครับ แต่ค่าที่ เราไปอ่านมาเนี่ยเหมือนเดิมเลยนะครับ ใช้ analog read นะครับ นี่ตัวแปรยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับอ่ะสมมติว่าโค้ชจะเปลี่ยนเป็น LDR เอ่อ LDR นะครับ อ่าเปลี่ยนชื่อตัวแปรเป็น LDR นะครับ define เป็น เอ ศูนย์ นะ ในที่นี้อ่านเข้าไปที่ เอ ศูนย์ นะ ให้เป็น input นะครับ แล้วก็ใช้ analog read ในการอ่านเหมือนเดิมนะครับ เราคูณ สิบ นะครับ คูณ สิบ เข้าไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว value ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเอามาแสดงออกที่หน้าจอ แล้วก็เหมือนเดิมเราก็จะมีการ เช็คค่าว่ามันน้อยกว่า หนึ่งพัน ไหม ถ้าน้อยกว่าเราก็จะให้หน่วยมันเป็นโอห์ม แต่ถ้ามากกว่าเราจะให้หน่วยมันเป็น K กิโลโอห์มนั่นเอง ซึ่งเราจะต้องเอาค่านั้นมาหารด้วย หนึ่งพัน ถึงจะได้เป็นกิโลโอห์มนะครับ อ่ะ ทีนี้ เราจะมาดูค่ากัน ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณที่ หก กิโลโอห์มนะครับ ทำไมเป็น หก กิโลโอห์ม เพราะว่านะครับ แต่ใน ในสไลด์เนี่ยโค้ชบอกว่ามันเป็น สิบ เค ถูกไหมฮะ เพราะว่าโหลดมันมีโหลดนะครับ ค่าความต้านทานเกิดขึ้นที่ตัว L อ่า แอล อี ดี ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้ค่าความต้านทานมันลดลง แต่ถ้าโค้ชถอดออกเห็นไหมครับว่า ตัว LDR ตัวนี้นะครับ มีค่าประมาณ สิบ เค นะครับ มีค่าประมาณ สิบ เค ซึ่งถ้าเกิดว่าโค้ชเอาผ้าไปปิดนะ เอาเอาผ้าปิด นิ้วนิ้วไม่อยู่นะครับ เอาผ้าเลย นี่ จะเห็นว่านะครับเมื่อ LDR เนี่ยไม่มีแสง อ่ามืดมืดเลยนะ จะเห็นว่านะมันมีค่าลดลงไปเนี่ยอยู่ในเลนส์ของโอห์มก็คือประมาณสักประมาณ อ่าสี่ห้าร้อยถึงหกร้อยโอห์ม อ่าเท่านี้นะครับมันก็จะเกิดการตัดของวงจรเรียบร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะอ่านค่าเนี่ยไปดูว่า เอ่อตัว LDR ของเราเนี่ยทำงานอยู่หรือว่าตัดการทำงานเนี่ยเราก็สามารถใช้ค่าตรงนี้ในการที่จะอ่านแล้วก็ไปเช็คได้นะครับ อ่า ใช้ค่าตรงนี้อ่านแล้วก็ไปเช็คได้ อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแสงมาเต็มเนี่ยมันก็จะอยู่ใน range ของนะครับเป็นหน่วยเป็น K ขึ้นไปนะครับ อยู่ที่ว่าแสงมากแสงน้อยนะครับ ถ้าแสงน้อยเนี่ยมันก็จะลดลงเห็นไหมฮะ แสงน้อยมันจะลดค่าความต้านทานลงตามอัตราของแสงนั่นเอง แต่ทีนี้ว่าเราเอาตัว อ่า LED เนี่ยไปต่อ มันก็เลยทำให้ค่าที่เห็นว่าเป็น สิบ เค เนี่ย อ่า ลดลงเหลือ เหลืออยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า เค นะครับ หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับ อ่า หายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการต่อวงจรนะครับ แล้วก็ทำให้ค่าความต้านทานลดลงนั่นเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวโค้ดนิดนึงนะ เราจะเพิ่มอะไรดี เอ่อ ที่จริงมันไม่ได้ มันไม่ได้เขียนใหม่เลยนะครับ ตัวนี้แค่รู้ว่าตัวที่เราอ่านเนี่ยมันควบคุมด้วยแสงนะ อันนี้โค้ดเนี่ยกลับไปดูตัว วี อาร์ เลยนะครับ อันนี้ตัว วี อาร์ นี้โค้ดอธิบายละเอียดมากเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของจอนี้ก็กลับไปไปดูเรื่องจอนะครับ LCD นะครับ เพราะฉะนั้นใน part นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะ ค่อนข้างที่จะเร็ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับ เราเอาไปใช้ในกรณีไหน กรณีที่ เอ่อ อาจจะเป็นในลักษณะของการสั่งเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะ ในรูปแบบของการที่ เอ่อ เราใช้แสงในการควบคุมนั่นเองนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการให้ เอ่อ ปิดไฟในยามกลางคืน นะ เปิดไฟในยามกลางคืนนะครับ เราก็ใช้นะตัวนี้ในการควบคุมสวิตช์อีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อได้รับสวิตช์แล้วนะครับ เราก็ไปสั่งให้ เอ่อ วงจรนะครับ รีเลย์เปิดนะครับ อันนี้เรื่องของรีเลย์เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันใน part หน้านะครับ ใน part หน้า ซึ่งเดี๋ยวในส่วนของรีเลย์เนี่ยโค้ชอาจจะเอาตัวนี้นะครับไปทดลองร่วมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเข้าใจหลักการของตัว LDR ก่อนว่ามันทำงานอย่างไรนะ หลังจากนั้นเราจะเอาไปใช้ในงานอะไรเนี่ย ก็เดี๋ยวเราเอาไปประยุกต์กันอีกทีนึงนะครับ อ่า ในที่นี้ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ เราก็สามารถที่จะเช็ค value แบบนี้ได้นะ เนี่ยเราเอา if พวกนี้นะไปเช็ค อ่า สำหรับคนใหม่ที่ไม่รู้จัก if else หรือว่าวิธีการเขียนโปรแกรมนะ โค้ชก็จะแนะนำให้ไปเรียนตัวภาษา C Sharp นะครับ จริงๆมันใช้ C พัดพัด แต่ว่าพื้นฐานนะครับ พื้นฐานเนี่ยสามารถใช้พื้นฐานของ C Sharp ได้เลย เพราะว่ามันเหมือนกันนะครับ มันเหมือนกัน ตัวนี้นะครับจะเป็น คุณจะเข้ามาใน เพจ Facebook ก็ได้นะครับ ก็คือโค้ชยะสอนเขียนโปรแกรมสร้างอาชีพค้นหา หรือว่าคุณจะเข้ามาใน Web site ก็ได้นะครับ web site ก็จะมีพวกลิงก์นะครับ แปะอยู่นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตรงคอร์สตรงนี้นะครับ คุณแตะเข้าไปเนี่ยก็จะมี เอ่อของ ที่เป็น playlist เลยนะครับ อันนี้ playlist เนี่ยจะขึ้นมาเลยนะครับ คุณเรียนตั้งแต่บทที่หนึ่งไปจนถึงบทที่ประมาณ สิบสอง ก็ได้นะครับ แต่เนี่ยมันมีตั้ง ยี่สิบแปด บทนะครับ ยี่สิบแปด บท เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเรียนถึงแค่บทที่ สิบสอง คุณก็สามารถเขียนโปรแกรมของ อ่า ไอโอที นะครับ สามารถเขียนได้เลยนะ ซึ่งจริงมันใช้แค่พื้นฐานของการเขียนเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ อ่า เราพูดถึง if เนี่ย คุณก็นะครับต้องรู้ในส่วนของบทที่ เจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องการใช้ if else switch อะไรพวกนี้นะครับ คุณก็ไปเรียนเอานะสำหรับ วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยตัว LDR โค้ชก็จะขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะในอุปกรณ์ตัวหน้าตัวถัดไปในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ